สวัสดีค่ะ น้องน้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายมดพาดู channal นะคะ เจอกันอีกคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำชามะละกอนะคะ ทั้งต้มสุกและปั่นนะคะ อ่า น้องน้อย น้องน้อยนี่อะไรคะเนี่ย มะละกอ มะละกอจากไหนคะเนี่ย
มะละกอ จากสวนจ้า
จากสวนหลังบ้านนะคะ เราได้ต้มเอาไปไว้บ้างแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ น้องน้อยเร่งไฟเพิ่มขึ้นหน่อยดีไหมคะ อ่า
จ้า
ทำให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ ตั้งน้ำนะคะให้เดือดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่มะละกอลงไป
จ้า
น้องน้อยหยิบมะละกอใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ อ่า แล้วก็เอาใบเตยนะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะทำให้น้ำชามะละกอของเรานั้นน่าดื่ม น่า เอ่อ เขาเรียกว่าทานง่ายมากขึ้น โดยจริงๆแล้วมะละกอเนี่ยมันก็มีความหวานอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ปิดฝาค่ะ
แล้วก็ปิดฝา
นะคะ แล้วเดี๋ยวพอเดือดสักสิบนาทีเนี่ยเราก็ใส่แก้วนะคะ ทานร้อนๆอุ่นๆได้เลยนะคะ อันนี้ชามะละกอค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราไม่อยากทานเป็นชามะละกอเราก็เอามาปั่นนะคะ อ่ะ น้องน้อยได้เตรียมไว้ใส่โถไว้แล้ว ที่เหลือก็ใส่ให้หมดเลยค่ะน้องน้อยนะคะ น้องน้อยก็เอามะละกอที่หั่นเป็นชิ้นน่ะนะคะ ใส่ในโถปั่นนะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะนะคะ พอใส่ได้หมดแล้วเนี่ยนะคะ อ่า อันนี้เราเราปั่นเพื่อที่จะกินน้ำมะละกอ อ่า สดไม่ต้มนะคะ แล้วก็เอาน้ำในเหยือกนั่นนะเป็นน้ำอะไรคะน้องน้อย
น้ำใบเตยจ้า
เอาน้ำใบเตยที่เราคั้นไว้นะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะน้ำอ่ะน้องน้อยนะคะ อ่า ปิดฝาแล้วปั่นเลยค่ะ จะมีด้วยกันทั้งสองสูตรนะคะ เพื่อนๆ จะปั่นก็ได้หรือจะต้มก็ได้นะคะ ทำเป็นชามะละกอนะคะ อ่า น้องน้อยปั่นเลยค่ะนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ อ่า น้องน้อยปั่นอีกสักแป๊บนึง อีกสักแป๊บนึง อืม อ่า อ่า นะคะ แล้วน้องน้อยก็ใช้วิธีกรองนะคะ แล้วเราก็กรองนะคะ ใส่ ใส่ อ่า กระชอนน่ะนะคะ เพื่อนๆ เอากระชอนกรองนะคะ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยเอาไว้ดื่ม น้ำมะละกอดีอย่างไรนะคะ น้ำมะละกอก็จะช่วยล้างนะคะ มูกเมือกในลำไส้ แล้วก็มีตัวเอนไซม์ที่เยอะมาก ช่วยระบบการย่อยของลำไส้ได้ดีมากค่ะ เพื่อนๆ น้องน้อยไม่กรอง อ๋อ เปลือกมันเยอะนะคะ อ่ะ เอาออกก่อนก็ได้
จ้า
เอาเทออกก่อนค่ะ นะคะ แล้วก็กรองนะคะ กรองให้หมดเหยือกเลยนะคะ น้องน้อย
จ้า
เนี่ยค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่กระชอนอย่างเงี้ยกรองไว้นะคะ อ่า น้องน้อยกรองไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวขอมาดูที่ต้มในหม้อค่ะเพื่อนๆ นะคะ ในหม้อนี่ก็เดือดปุดๆๆๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆ นะคะ จะกินร้อนก็ได้ จะกินเย็นก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ยายมดทำทานประจำเลยค่ะ มะละกอที่ต้นเยอะอะนะคะ สวนหลังบ้านนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ นะคะ พอได้น้ำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็รินใส่แก้วนะคะ ทานสดๆได้เลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยนักแลนะคะ ก็ นะคะ อ่า อ่า น้องน้อย โอ้โห สีน่าทานมากเลยน้องน้อย อ้าย ดูสิ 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 เพื่อนๆ ไหนวางโชว์หน่อยสิ โอ้โห เป็นไงล่ะ อันนี้เห็นไหมคะ น้ำมะละกอปั่นสดนะคะ กับ รวมกับน้ำใบเตยนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ น้องน้อย อุ้ย น่าทานมากเลย ลองไปดูที่ต้มสิคะ ที่ต้มของน้องน้อยเป็นยังไงบ้าง ไหนดูสิ เลื่อนไปเลื่อนไปอ่า
ต้มเดือดแล้วค่ะ
ต้มเดือดไหนเปิดฝาหม้อดูสิคะ อ้าว โอ้โห เดือดปุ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 ดเลย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ต้มไปสักประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็ ตักใส่แก้วแล้วก็ทานร้อนๆเลยค่ะ รสชาติอย่าบอกใครเลยค่ะ อร่อยมากเนี่ยค่ะ อ่า น้องน้อยตักโชว์ให้นะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ น้องน้อยระวังนะ มันร้อนเนี่ยค่ะ เพื่อนๆ นะคะ อากาศ
หอมใบเตย
เออ อากาศร้อนๆ อากาศหนาวๆ อากาศอุ่นๆนี่นะคะ เพื่อนๆ ทำชามะละกอนะคะ จะต้มสุกหรือจะปั่นสดก็ได้นะคะ ดีต่อลำไส้เขาช่วยล้างนะคะ เนี่ยค่ะ ล้างมูกเมือก ผนังลำไส้ดีมากอะเพื่อนๆ
สีสวยด้วย
ค่ะ ลองทำทานดูนะคะ ยายมดทำทานประจำเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ